สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับธาตุน้ำค่ะ หรือผู้ที่เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ คุณสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ การอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรือเป็นรายบุคคล เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณนะคะ Nine of Cups คุณเป็นคนที่ friendly มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ Nine of Cups อะค่ะ เป็นพลังงานของการที่เราอยากจะง้อใครสักคนหนึ่งหรือว่าบอกรักกัน อยากเข้าไปทักทายทำความรู้จักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยากมีใครสักคนเข้ามาแล้วนะ มาดูอดีตของคุณกันนะคะ หลายๆอย่างไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ยัง ผูกพันนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะ ขอโอกาสนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นั่นเอง การประคับประคองแบบฝืนๆในความสัมพันธ์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะได้รับโอกาสที่ดีไหมนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาเติบโตไปในทิศทางไหน แต่มีความน้อยใจและไม่เชื่อใจเกิดขึ้นนะคะ อยากเคลียร์ อยากตัดสินใจ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ เหมือนคุณกำลังเรียกร้อง ความชัดเจนจากใครสักคนหนึ่ง แต่เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วไหมนะคะ เหมือนเชื่อใจอะไรไม่ได้ แต่ตัดใจก็ยังไม่ได้ รอคอยเวลาไปอยู่เรื่อยๆแบบนี้ ให้โอกาสกันแบบไปๆกลับๆนะคะ ตัดใจก็เลิกหลายครั้งนะ แต่ดูเหมือนกับเขาก็พยายามเอาชนะใจคุณ มีการวิ่งตามกันนะคะ แต่ก็ยังยื่นข้อเสนอเหมือนเดิม คือต้องการความชัดเจน ซึ่งใครคนหนึ่งก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่ชัดเจนได้นั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่ไปแบบเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ มาดูฝั่งของเขากันบ้างนะคะ คนรักของธาตุน้ำ คุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ คุณรู้สึกอย่างไรกับธาตุน้ำคะ Page of Pentacles มีความไม่พร้อมหลายสิ่งหลายอย่าง ความสัมพันธ์ของเราไปแบบที่เชื่องช้ามากๆนะคะ หรือช่วงนี้เขาอาจจะโฟกัสแต่เรื่องของงานของเงินของอนาคตก็ได้ หรือความสัมพันธ์บางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัย หรือไม่ก็ระยะทางนะคะ ที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรค อดีตที่ผ่านมามีเรื่องราวของการทะเลาะการขัดแย้งนะคะ ที่มีการจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจนะคะ ความจริงหรือว่าการจับผิดจับได้หรือใครคนนึงหมดความอดทนและระเบิดอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ มีการหยุดพักในด้านของความรัก เพราะว่าเขาทนไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ใครคนนึงรู้สึกว่าเหมือนนิ่งๆอยู่เลยค่ะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้คุณอาจจะไม่ยอมเขาอีกแล้วก็ได้นะคะ เหมือนไปรู้ไปเห็นอะไรมาแล้วก็ทำให้ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจค่ะ ความสุขที่ได้รับมันเป็นอะไรที่เหมือนกับความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนเหมือนถูกหลอกไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนหลอกให้ความหวังแต่ไม่ทำให้มันเป็นจริงสักทีนะคะ คนคนนี้เก่งในการใช้คำพูดนะ คือเหมือนกับว่าคุณพิเศษมากกว่าคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกันนะคะ แม่หมอไม่ทราบว่าเขาต้องการเป็นเพื่อนกับเรา เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน แต่ทำมากกว่าเพื่อน แล้วคุณต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ไหม คุณไม่ยอมเขาอีกแล้ว แต่เขาก็ยังไม่อยากจะปล่อยมือจากคุณไปนะคะ ขัดแย้งกันแค่ไหนก็ตาม แม่หมอรู้สึกว่า ก็ยังอยากมีกันและกันอยู่อะค่ะ เลือกไม่ได้แต่ก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยมือจากกันไปนั่นเองนะคะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในปักแรกของเดือนสิงหาคมกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ หกถ้วยหมายถึงคนเก่าเพื่อนเก่านะคะ กัลยาณมิตรรักต่างวัยนะคะ หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนนะคะ แต่อีกคนนึงไม่โอเคนะ ไม่ต้องการนะคะ คนนึงอาจจะพูดเพื่อความสบายใจ เราเป็นกัลยาณมิตรต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีกว่า อีกคนนึงรู้สึกว่าไม่โอเค ไม่ดีต่อใจนะคะ ถ้าอย่างนั้นเลิกกันจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ มีพลังงานของการผิดหวังเสียใจนะคะ การรู้สึกขอโทษอย่างเงี้ย ใน ในความสามารถที่ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นในแบบที่อีกคนนึงต้องการได้ แต่ก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยมือจากกันไปอะค่ะ ปากนี้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดที่เราคิดว่ามันจะดี มันจะดีอยู่แล้ว แต่มันกลายเป็นความขัดแย้ง เหมือนทางออกที่เราคิดมาดีแล้ว เราคุยพูดออกไป คุณอาจจะเป็นคนรับข้อความนี้ หรือคุณอาจจะเป็นคนพูดก็ได้ สุดท้ายกลายเป็นเรื่องของการทะเลาะและขัดแย้งกันซะเองอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังหรือว่าปล่อยมือนั่นเองอะนะคะขอข้อความจากคนรักของธาตุน้ำหน่อยค่ะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับธาตุน้ำบ้างคะยังรักนะคะ อยากประคับประคองความสัมพันธ์นะ สิบคทา หรือช่วงนี้เขาอาจจะทำงานหนักก็ได้นะคะ เหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ แบกรับภาระมากมายไปหมดนะคะ The Lover ขึ้นมา อืมคนนึงอยากประคับประคอง แต่อีกคนนึงรู้สึกว่าพอแล้วอะ อยากกลับมารักตัวเอง อยากจะออกมาจากการเป็นตัวเลือก แล้ว move on ไปข้างหน้า อีกคนนึงยังไม่ยอมปล่อยอะนะคะ ถ้าน้ำมีอะไรอยากจะบอกกับคนรักบ้างคะ เรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้นะคะ ไม่เชื่อใจนะคะ เบื่อหน่ายไปหมดเพราะใครคนหนึ่งกักความสัมพันธ์แต่เขาใจดีนะ อยากหยุดแล้ว อยากพอแล้วนะคะ สร้างกำแพงให้กับตัวเองขึ้นมา เพราะว่ายังไงแล้วสุดท้ายแล้วดูเหมือนกับเขาก็ไม่ได้เลือกคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความน้อยอกน้อยใจอะนะคะ คือเหมือนถ้าอยู่กับเขาแล้วเป็นแบบนี้ไม่ขออยู่แล้วรอดีกว่า ขออยู่คนเดียวดีกว่า น่าจะสบายใจกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากพอแล้วนะคะ แต่ความคิดของคุณมันมีต่อนะ คือเหมือนวันนี้รัก พรุ่งนี้เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนอยากไปต่ออยู่สุดท้ายเราก็กลับมาคืนดีกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้แม่หมอรู้สึกว่ามันยังไม่จบอะค่ะ ขอบทสรุปในความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อารมณ์ของคุณก็สวิง up down นะ มีความเครียดด้วย ระมัดระวังเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ คนรักเหมือนเขายืนยันที่จะเป็นแบบนี้ทำแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น เพราะเราไปรู้ไปเห็นเยอะแยะไปหมด แต่ก็ปล่อยมือยังไม่ได้เห็นไหมคะ ชัดเจนก็ยังไม่ได้ เหมือนใครคนนึงก็ยังไม่มีคำตอบให้นั่นเองอะค่ะ ความสัมพันธ์ก็เลยไปแบบไม่ได้ราบเรียบอะไรเท่าไหร่ ไปแบบนี้ค่ะ หาทางออกยังไม่ได้ จุดจบอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้นะคะ เหนื่อยนะคะ อยู่ใกล้ก็เหมือนไกล อยู่ไกลก็เหมือนไกลกันมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไกลด้วยความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุน้ำหน่อยนะคะ The Hierophant The Death Prince of Cups ลองฟังเสียงของหัวใจตัวเองนะคะ ลองอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ แล้วก็ลองฟังเสียงของหัวใจของตัวเองว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆน่ะคืออะไรนะคะ รู้สึกว่าไพ่พระอะค่ะ พระสังฆราชคือการอยู่คนเดียว หรือว่าทุกๆครั้งอะเราอาจจะไม่มีเวลาให้กัน เราอยู่คนเดียวอยู่แล้วไหมนะคะ จบก็เหมือนไม่จบนะคะ ความรู้สึกที่เรากดดันหรือเก็บเอาไว้เนี่ย มีความน้อยใจหรืออะไรเนี่ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่า เอ่อ เราต้องมีเวลาเราพูดคุยกันน่ะ เคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันจบอะค่ะ เพื่อการเริ่มต้นหรือไม่ก็ต่างคนต่างไปนะตัดสินใจนะคะ เพื่อการ move on นะคะ ที่มันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมกลับมารักตัวเองนะคะ ให้โอกาสเขาก็อย่าลืมให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสคนใหม่ๆด้วยนะ ความรักมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วอะค่ะ ที่จุดเปลี่ยนที่เราจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุน้ำทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็การติดตามทุกๆคลิปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ